อีกหนึ่งสถานที่นะครับสำหรับที่นี่นะครับจะเป็นวิหารน้อยนะครับ หรือวิหารรายนะครับสำหรับสถานที่แห่งนี้นะครับ จะเป็น เหมือนกับวิหารมหาอุดนะครับ จะมี ประตู แค่ด้านเดียวแล้วก็ไม่มีหน้าต่างนะครับ จะเอาไว้สำหรับในเรื่องของการปลุกเสกวัตถุมงคลหรือทำ สิ่งที่เป็นในการปลุกเสกสิ่ง ศักดิ์สิทธิ์นะครับ แต่สำหรับที่นี่นะครับ จะเอาไว้สำหรับ บูชานะครับ องค์พระนอนนะครับ พระปางสายญาตินะครับ แต่ที่นี่แปลกกว่าที่อื่นก็คือหนึ่งนะครับ ตะแคงด้านซ้ายนะครับ ตะแคงด้านซ้าย เป็นปางที่นอนตะแคงด้านซ้ายในเรื่องของการ นอนตะแคงทับฝั่งของหัวใจของตัวเองนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับกุศโลบายของ คนโบราณโบราณนะครับ เขาบอกว่า องค์พระปางสายญาติที่นอนตะแคงด้านซ้ายนะครับ เวลาขอนะครับ ขอพรนะครับ ให้ขอนะครับ ให้กลับจากร้ายกลายเป็นดี ให้พลิกชีวิตนะครับ สิ่งใดที่ไม่ดีนะครับ ขอให้พลิกชีวิตให้กลับมาดีนะครับ เพราะฉะนั้น เมื่อเราขอที่นี่นะครับ ให้เราขอในเรื่องของการพลิกชีวิตนะครับ ให้ชีวิตนั้นรอด ให้ธุรกิจนั้นรอด ให้การงานนั้นรอด ให้อะไรก็ได้นะครับก็แล้วแต่ที่ล้มเหลวอยู่หรือที่ไม่สบายอยู่หรือที่ไม่ดีอยู่นะครับ ให้มันพลิกขึ้นมากลับจากร้ายกลายเป็นดีนะครับ
แล้วก็ให้ดียิ่งขึ้นไป
ถ้าใครดีอยู่แล้วก็เข้ามาได้นะครับ เข้ามาที่ฐานได้นะครับ คือดีอยู่แล้วก็จะดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ ตรงนี้นะครับ อันนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งปางนะครับ ที่หาชมได้ยากนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่นะครับ ถ้าเราเห็น พระปางสายญาติทั่วไปนะครับ เราจะเห็นศีรษะ ศีรษะนะครับ ไปทางนี้นะครับ แล้วก็ นอนตะแคง ทางด้านขวานะครับ ก็เอาเปรียบง่ายๆครับ คือ มองดูที่หัวใจนะครับ ทางหน้าอกหัวใจอยู่ด้านบนนะครับ แต่อันนี้นะครับ จะนอน ด้านซ้ายนะครับ ทับ ทับหัวใจของตัวเองนะครับ อันนี้ที่ที่เขาอธิบายฟังนะครับ ทางทาง ทางเจ้าหน้าที่เขาบอกนะครับ เป็นเช่นนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นในเรื่องของการพลิกดวงนะครับ พลิกความเป็นสิริมงคลพลิกชีวิตนะครับพลิกจับจากร้ายการไปดีไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะครับ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวนะครับ มีอีกนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปที่อื่นอีกนะครับสำหรับในวันนี้นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตอธิษฐานก่อนนะจ๊ะ